ขับรถไปไหนครับ
อ๋อไปเที่ยวแถวนี้ครับ ไปหาอีดอกอ่ะ
ไปหาอีนอ นี่วันนี้นะครับเรา มากันที่อ่างเก็บน้ำแม่สอดตอนบนอีกแล้วนะครับผมอีกแล้วเนี่ยกว่าจะมานี่นานมาก นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดำยิงปลากัน แล้วก็พก คันตีเหยื่อปลอมด้วยนะเผื่อเผื่อเล่นปลาช่อนตอนเย็นๆนะครับน่าจะอยู่กันยันเย็นแหละวันนี้ นี่นะครับบรรยากาศของอ่าง โอ้ย โอ้นะเดี๋ยวเราจะไปสุดนู่นเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอารถลงนะครับ นี่ กว้างนะครับกว้างอ่างใหญ่แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะโชคดีไหมดีไม่ดีเดี๋ยวก็รู้นะครับโอ้ย ตอนนี้ตอนนี้ไต่บุ๊กนะครับกำลังจะตั้ง ตั้งเครื่อง มอเตอร์แก่นะครับมอเตอร์แก่มอเตอร์ไก่ <laughs> พม่าเรียกมอเตอร์แก่ นี่นะครับเขาเรือเรือเขาลงทะเลเขาจะมีเบ็ดไว้ทอริ่งนะครับตั้งทอริ่งอันนี้มีทั้งปืนทอริ่ง ไอ้นี่นะครับถ้าปลานิลลอยหัวก็เจอไอ้นี่ อันนั้นมีระยะยาวนะครับเมตรยี่ เมตรแปดสิบนะครับ มีทุกระบบนะครับวันนี้ แล้วก็ยังไม่บอกนี่เหยื่อปลอมเลยนะครับ เอามันทุกระบบนะครับวันนี้
ข้างหน้ากันนะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปลุยหน้าอ่างนะครับ นะฮะ ก็จะมีมาตกปลาหน้าดินกัน มาสนุกสนุกกันนะฮะ วันนี้ดวงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้นะครับเราลงหมายแรกกันแล้วนะครับตรงนี้ บุกอยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราลุยกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่น้ำใสวันนี้ใสมาก โอ้น้ำเย็นอะ ไอ้หมายนะครับหน้าหินยังไม่เจอ ตอนนี้เรามา มุดปลาโค ปลาโคแปลว่า ป่าที่ลุงลัง <laughs> เรียกว่าป่าที่ลุงลัง โอ้ยเย็นนะครับ ดับอยู่ในเนี่ยในช่อง ดาวนะครับเนี่ยเนี่ย เจอแต่ปลาเล็กนะปลาใหญ่เมื่อกี้เจอได้ไซส์โลครับยิงไม่ทันอ้อมต้นไม้ โอ้ยดาวนะครับ แต้ที่ไหนเล่า
เออ
ไม่ใช่แต้
เดี๋ยวพอมันบินปั๊บมันจะเต้ให้ดู
ไม่แต้ อันนี้มันนกหาหาปลาไม่ใช่แต้ นี่ไง
เออ สวยดี
สวยสวยซะด้วย ตีช่อนเนาะ
ไม่หนาวเหรอ
โคตรหนาวเลย <laughs> อ่า ตอนนี้นะครับเรากำลังตีเหยื่อปลอมกันเมื่อกี้ผมโดนไปตวงนะจากเหยื่อตัวนี้นะครับจากใบหลิวเนี่ยนะ แล้วก็หลุดนะฮะเพราะว่าไม่ได้ย้ำมากน่าจะติดหมิ่นนะตามมากัดกลางนะครับใกล้ๆถึงเรือละ ตอนนี้เราก็จะ จัดการตีเหยื่อปลอมกันก่อนเพราะว่ามันหนาวมันหนาว <laughs> หนาวเหลือเกิน ทนไม่ไหวแล้วนะครับก็ตีไปช่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปดำหน้าหินกันต่อนะครับ ก็คือเจอปลาหลายตัวนะครับเจอปลาเยอะแต่เป็นปลาไซส์เล็กอยู่ที่เราปล่อยปล่อยกันไปนะครับ มันก็เลยไม่อยากจะยิงนะฮะตัวเล็กอยู่ รอยิงตัวใหญ่ๆดีกว่ารอให้โตก่อนนะครับ ก็เจอปลานิลไซส์โลก็ไม่ทันยิงครับ พอดีใช้ปืนเมตรยี่ก็ยิงไม่ได้นะฮะตัวนี้ก็เลยมา ลุยนี่ต่อครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหม จากหน้าอ่างนะครับตอนนี้เราตีเหยื่อปลอมนะครับ ไล่ตีไล่ตีมาตอนนี้เราจะมาเจอนี่นะครับหุบหุบนะครับ ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ว่ามันจะกัด ก็เดี๋ยวลองดูครับในหุบนี้นะครับว่ามันจะกัดหรือเปล่า นะฮะณจุดจุดนั้นนะครับถ้าเป็นทะเลนี่เขาบอกว่าจะต้องมีปลาใหญ่หรือว่าบลูฟินทูน่าแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำใหม่ นกมันคงแค่เล่นน้ำเท่านั้นแหละอย่าไปคิดอะไรเยอะคนแห้วแล้วมันจินตนาการสูง นะ อันนี้ก็จะมีแพนะครับขาดสัมปทานไปละเป็นผีเป็น ghost house เป็นบ้านผีสิงไปแล้ว มีความรู้สึกเป็นไงครับตั้งแต่ ดำน้ำพายเรือ <laughs> ตีเหยื่อปลอมตั้งแต่ตั้งแต่มาหัวอ่างยันท้ายอ่าง เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
มีหมอนก็จะนอนแล้ว
น้ำโคตรเย็นเลยครับถ้าเอาผ้าห่มมาได้นี่ห่ม
ก่อ
ห่ม
ก่อไฟใต้น้ำได้ก็จะก่อแล้ว
ดูอุปกรณ์เรานะครับสารพัดสารเพ นะ ทั้งเหยื่อปงเหยื่อปลอม ยังไม่ได้สักตัว มาช่อนน่าจะได้สองตัวก็หลุดนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปลุยกันหน้าอ่างต่อเพราะเรายังมีเวลาอีกนิดหน่อยพระอาทิตย์ยังไม่ลงนะครับ พระอาทิตย์ยังสูงอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะหน้าด้านใช้ความหน้าด้านของเราไปหน้าอ่าง นะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะได้ผลงานไหม ไม่ได้ผลงานก็ถ้าเจอปลาเล็กๆก็จะถ่ายปลาเล็กให้ดูนะฮะเพราะว่าถ้าเล็กเกินเราก็ไม่อยากยิงไม่รู้จะยิงไปทำไม โอ้โหขึ้นนู่นห่างน้ำกระจายเลยตอนนี้ไตเรือเมาเรือจะอ้วกแล้ว <laughs> ผลของความอ้วนนะ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกัน เดี๋ยวดำหน้าหินอีกรอบนะครับอันนี้เรามาถึงหน้าหินแล้ว นี่นะครับ ตอนเย็นๆนี้ปลามันชอบเข้านะเจอบ่อยก็เลยเดี๋ยวลองหาผลงานให้ดู จะได้ปิดทริปเย็นนี้นะครับ เฮ้ย ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง พยายามสุดความสามารถแล้วมันไม่เข้านะ เดี๋ยวลองดูว่าเย็นเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปดิน สำหรับวันนี้นะครับจบทริปกันด้วยความ ไม่แห้วนะครับเกือบจะบอกว่าแห้วแล้วเพราะว่า มันก็เกือบแห้วจริงๆนะครับวันนี้ได้ปลาอุ้ย นี่นะครับได้ปลานิลมาหนึ่งตัวนะครับ อ่า อ้าวทำไมเป็น ไอเนี่ย นะครับ สำหรับบุ๊กวันนี้ก็น็อกนะครับสุขภาพไม่ได้ดำนานก็ยังว่าครับ นี่นะครับแต่ได้มาไม่แห้วไม่แห้วไม่แห้ว เมื่อกี้ยิงเจอปลาไนนะสองตัว โอ้โหพอหันไปปุ๊บมันเข้าเร็วอ่ะเข้าข้างอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต้องมาแก้มือให้ดูกันแน่นอน ต้องเอาตัวมาให้ดูให้ได้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปลาบ โอเคครับวันนี้จากลากันด้วย บรรยากาศสวยๆของอ่างเก็บน้ำแล้วกัน เพราะว่า หนาวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับห้าโมงแล้ว ห้าหรือหกก็ไม่รู้ตอนเนี้ย ไปแล้วครับติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนกันด้วยนะครับฝากไว้ด้วย